สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่กับช่อง Chanel Library นะคะ วันนี้พวกเราจะมารีวิวหนังสือในห้องสมุดโรงเรียนท่าศาลาศึกษานะคะ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธรรมนุส้มแป้เลขที่3 1 3วันนี้จะมานำเสนอหนังสือเรื่องวายดาราศาสตร์ หนังสือเรื่องวายดาราศาสตร์จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมนุษย์ในอดีตต่างก็มีข้อกังขาเกี่ยวกับเรื่องบนท้องฟ้ามากมาย พวกเขาสงสัยว่าทำไมถึงมีกลางวันกลางคืน สิ่งที่ส่องแสงระยิบระยับยามค่ำคืนนั้นคืออะไร และมันมีอิทธิพลของกับชีวิตของพวกเขาหรือไม่ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นจุดเริ่มต้นในการศึกษาเรื่องราวดวงดาวจักรวาลและอวกาศ หรือนี่เราอาจจะรู้จักในชื่อดาราศาสตร์นั่นเอง
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงชัยดารงเลขที่10ค่ะ วันนี้จะมารีวิวหนังสือนิทานนะคะ เรื่องหนูนี่ติดเกมนะคะ เรื่องนี้นะคะก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับ การเล่นเกมนะคะ เล่นเกมไม่เกินวันละ1 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าจะทำให้สายตาและสุขภาพของเรานะคะ เสียได้นะคะ แล้วก็จะมีคำนำหน้าหลังนะคะ ก็สามารถมาอ่านได้นะคะ ถ้าใครสนใจที่จะมาอ่านนะคะ ก็สามารถมาได้ที่ท่าศาลาไลบรารีนะคะ มาได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐธิดาโกสายเลขที่ 22 วันนี้จะมารีวิวหนังสือ สำนวนสุภาษิตคำพังเพยและสำนวนไทย สรุปเนื้อหาสำคัญรวบรวมคำศัพท์สุภาษิตคำพังเพยและสำนวนไทย ที่เคยเรียนและไม่เคยเรียนไว้ในเล่มเดียวกัน มีทั้งสำนวนคติสอนใจและเปรียบเปรย เป็นคำที่ใช้แสดงความคิดเห็นและติชม โดยจัดเป็นหมวดตามตัวอักษรไว้ตั้งแต่กไก่ถึงฮนกฮูก ซึ่งสะดวกต่อการค้นหาหรือการศึกษา ประโยชน์ที่ได้รับได้ความรู้จากเรื่องสำนวนสุภาษิตคำพังเพยและสำนวนไทยนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเช่นสอบหรือหาคำตอบ แหล่งที่มา บริษัทสกายบุ๊กจำกัด ชื่อผู้แต่งซีวันทูโอ วันที่พิมพ์ 23 ปีที่พิมพ์ พุทธศักราช 2500
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงสโรชา คงแคล้วภัย เลขที่37วันนี้จะมารีวิวหนังสือบ้านใยแมงมุม หนังสือบ้านใยแมงมุม ให้ความรู้เกี่ยวกับแมงมุมพิษหรือแมงมุมหมาป่าดำรงชีวิตอย่างไร ทำไมต้องแบกรังไข่ไว้บนหลังตลอดเวลา และแมงมุมเสือล่ะ มีวิธีการสร้างบ้านอย่างไร ทำไมจึงต้องเลียนแบบ ภายในหนังสือบ้านใยแมงมุม ภายในตัวหนังสือบ้านใยแมงมุมมีสาระมากมายให้อ่าน และสามารถอ่านได้ที่โรงเรียนท่าศาลาประสิทธิ์ศึกษาค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอรัญญาหลอดขาวเลขที่ 40 วันนี้จะมานำเสนอหนังสือเรื่องดอยตุงค่ะ ก็เนื้อหาหนังสือเรื่องนี้นะคะ ก็เกี่ยวกับ การครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นะคะ พระองค์มีพระราชดำริเกี่ยวกับโครงการต่างๆ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพสกนิกรชาวไทย 4,100 กว่าโครงการนะคะ แสดงถึงพระอัจฉริยภาพ และก็พระวิทยาภาพอุตรศาสตร์นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ